สวัสดีครับ อยู่กับเกม Among Us ที่ไม่ใช่ Among Us แน่งงเลยสิ ผมก็งง เล่นอะไรดีอะธรรมดาไหมหรือจัดอันดับดี โอ้มีคู่มือฤดูกาลรับ แว่น SU อ๋อ เห็นเขาใส่กันเต็มอยู่นะในแรง มาไปเล่นกันเลยดีกว่า ขอเป็นอาชีพอะไรก็ได้อะที่ไม่ใช่ ลูกเรือ ขอฆาตกรได้ไหมไม่ได้เล่นฆาตกรนานแล้ว โอเค ตอนนี้ก็อยู่ในเกม ถอยจุนจุน มา ได้เวลาลุ้นละ ขอแจมแจมขอแบบเบิ่มเบิ่มคือลือ ลูกเรือ ก็ได้ลูกเรือก็ลูกเรือ มีนักวางเพลิง มีกิ้งก่า ล่องหนฆ่า นะเราไปไกลๆก่อนแล้วกัน จะ อาจจะเอ๋ตัวเอง อ้าว เขากดทำไม
ผมเป็นวิศวกรนะ ผมสามารถลงท่อได้นะ
ครับเมื่อกี้ใครนะที่พูดวิทยากร บอก ใครพูดนะพี่เมื่อกี้ผมขอถามหน่อยใครพูดเมื่อกี้นะอ๋อพี่สีขาวพูดครับ เดี๋ยวผมจะอยู่กับพี่สีขาวครับ เพราะผมเป็นลูกเสือครับ ผมเป็นพี่สีขาวนะครับขออยู่กับพี่สีขาวนะครับ
ข้ามไปก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวโดนท็อกหนีผมนะครับพี่สีขาว
เฮ้ยน้องเป็นปะเนี่ยน้องส้ม
กลัวจัด ตอนนี้สีขาวก็คงจะพูดอยู่ในใจ อย่ายุ่งกักกู ยังไม่ได้ทำเคสอะไรเลยห้องไฟอ๋อไม่อยากไปจังเลย ห้องไฟมันคือที่อันตราย โอ้โห แต่เราต้องไปห้องไฟถึง2เติมลมแอดมิน เดี๋ยวไปเติมลมก่อนก็ได้ เราสูบลมกัน โดน จ้วงฉันเลย จ้วงฉันสิ เอาเลย ไหนจ้วงฉันสิ จ้วงฉันเลยเต็มคาราเบล เอาเลย จ้วงฉัน ฉันจะได้ไปเริ่มเกมใหม่ จ้วงเลย จ้วงฉันสิ แกหายไปไหน จ้วงฉัน จ้วงเดี๋ยวนี้ ฆ่าฉันทีได้โปรด เต็มคาราเบล ได้โปรดจ้วง จ้วง จ้วงเดี๋ยวนี้ จ้วง ได้โปรด จ้วงเหอะ หรือเป็นนักวางเพลิง ไหนนี้
สีขาว สีขาว เมื่อกี้เห็นกระโดดลงท่อ
เอา
สีขาว
เขาก็ยังบอกวิศวะกระโดดท่อได้
ครับว่ากระโดดลงท่อให้ดูเมื่อกี้
เขาก็ยังบอกอยู่วิศวะสามารถโดดลงท่อได้
ช่างหรือเปล่าครับ แต่ผมมีquest สแกนตัวนะใครไม่เชื่อมาดูได้นะ เป็นธรรมดานะแต่ว่าสแกนตัวได้นะ
ไอ้ม่วงวิ่งตามตาลผู้หญิงไอ้นักวางเพลิง
เอ้าพูดอะไรอะ
ขอถามพี่ม่วงหน่อยทำไมพี่ม่วงวิ่งตามผมอะครับพี่ม่วง
ที่ครับคุณเข้าใจเหรอว่าผมเป็นวิศวกร สามารถลงท่อได้
ลงท่อได้
คุณไม่เคยเล่นเหรอหรือว่ายังไง
ไม่เคยเล่นเราบอกเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกเลยนี่
แปลว่าสีมิ้นแปลว่าสีมิ้นนะ แปลว่าสีมิ้นยังไม่ได้ซื้อตัวละครวิทยากรแน่เลย ดูแล้วอ่ะสีมิ้นน่ะน่าจะไม่ซื้อ เลยไม่รู้ว่ามันเล่นยังไง ใช่ไหมพี่ แต่ใช่ไหมครับพี่
ผมขอแก้ต่างนะที่ผมตาม สีน้ำตาลไปคือผมเห็นน้ำตาลแบบ รู้สึกเป็นชายชาตรีที่พร้อมจะปกป้องผมได้ผมก็เลยเดินตามเขาเพื่อให้เขาปกป้องผม <laughs> โคตรเหี้ยเลย
แต่น้ำตาลผู้หญิงอะ
ผมมีอีกอย่างผมมีเคสสแกนตัวด้วย
โอเค
ตกแกกเป็นชายชาตรี
เฮ้ยมันไม่มีนะสีม่วงนายมั่วแล้ว
อ่า
สแกนตัวเลยไม่มีว่ะ
พี่อาจจะมีก็ได้
นายมั่วแล้วสีม่วง
มีสแกนตัวนี้พี่บ่าวน้องมีสแกนตัวพี่ต้องฟังน้องบ้าง
กดโบสีม่วงเลยโบสีม่วงเลย
สีม่วงครับเดี๋ยวผมครับเดี๋ยวผมไปดูพี่สแกนครับสีม่วงครับ
ผม
โบสี
เก็บภูมิสแกนตัวครับฟังหน่อยครับ
ครับผม
อ่าผมกดข้ามแล้วนะ
มาครับเดี๋ยวผมไปดูพี่สแกนครับ
โบสี
เดี๋ยวจะได้หน้าแตกเลยนี่พี่บ่าว พี่บ่าวบอกผมไม่มีสแกนตัวได้อย่างไร ตามผมมาพี่บ่าวโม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  เดี๋ยวผมเซลสแกนตัวให้ดูเลยนี่ นี่นะพี่บ่าว อ่ะ สแกนตัว อ่ะ เอ้ย รีบเสร็จเถอะ โอ้ สแกนนานเกิน นี่ไงพี่บ่าวน้องมีสแกนตัว พี่เอาอย่างไร อ้าว ชิบหายแล้วไฟดับ โดนฆ่าไหม เอาแล้วจำไม่ได้เลย
เอาหน้าห้องกันเลยเหรอ เมื่อกี้นะครับผมสแกนตัวไปแล้วแล้วก็มีสีม่วงสแกนแล้วเหมือนกัน ก็ไฟดับระหว่างสแกนสีม่วงแล้วออกไปก็ตายเลย นั่นแหละครับ
ผมสงสัยสีแดงนะช่วงต้นเกมอะ
ผมออกมาก่อน แล้วศพอยู่ตรงไหนอะ กำลังวิ่งไปห้องไฟ
ในห้องพยาบาลน่ะมีใครบ้างนะคะมีสีม่วงสีชมพู แล้วก็สีเขียวแล้วก็สีอะไรอีกนะ คนหนึ่งอ่ะจำไม่ได้
โหวตสีม่วงเลยครับสีม่วงเป็นฆาตกรแน่นอนเลยครับ
พี่บ่าวพูดอย่างไรนะ
เพราะว่าตอนนี้มันไม่มีสแกนนะ
<laughs>
สีผมเลยครับผมมีสีส้มแต่ครับ ผมอยู่ครับ ตอนนี้ไฟดับผมวิ่งจะวิ่งผมกดปุ่มครับกดไม่ทันครับ แต่สีม่วงกับสีชมพูสแกนแล้วครับอันนี้ผมเป็นพยานได้เลย ถ้าไหนผมจะอยู่กับสีม่วงกับสีชมพูครับ แค่นี้ครับ แต่อย่าพี่สีขาวครับอย่าโหวตสีม่วงนะครับเพราะสีม่วงเขาสแกนกับสีชมพูแล้วครับเข้าใจไหมครับสีม่วงเอ๊ะเข้าใจไหมครับสีขาว
ผมคิดว่าสีแดงเป็น
เหี้ยอะไรวะด่านนี้ไม่มีสแกนว่ะ
ด่านนี้มีสแกนพี่บ่าว
ตัวละครเราไม่
ครับ
พี่ฟังน้องก่อน
เหมือนทุกคน
ห้องพยาบาลมันมีสแกนพี่
มีสแกนครับมันมีที่สแกนครับ
มีสแกนเหรอพี่สแกนบ้าอะไรไม่มี
สีขาวพี่ไปดูนะผมครับ
โอ้พี่ครับ พี่เคยเล่นเอาบอกกูดเปล่าเนี่ยพี่ไหวหรือเปล่า
พี่ไปดูนะพี่สีขาว
เจ้า
สีม่วง
ผมสงสัยอย่างหนึ่งพี่แบบ
เกม
ขับกลับพี่พอจะได้หรือเปล่านี่ <laughs> ขับกลับซะกัน
ฟัง แต่ผมว่าสแกนแล้วรอบหนึ่งกับสีม่วง แต่เอาเขาที่ก่อนนะผมสงสัย
ถ้าสีม่วงพ่อมึงตายเอาเปล่าสีม่วง
พี่ครับเดี๋ยวพี่สีขาวเดี๋ยวตามผมมาดูครับว่ามีที่
พี่บ่าว พี่ฟังน้องว่านี่มันมีสแกน เอาละถกเรื่องสแกนต่อ
โอ้พี่สีขาวโดดท่อกันโดดท่อแล้วไม่บอกผมเลยเหรอแล้ววิ่งตามผมทำไมครับพี่สีขาว พี่สีขาวครับวิ่งตามผมทำไมครับ ผมโดดท่อมาโอ้โหไล่ผมเลยครับงั้นก็เดี๋ยวฉันก็จะฆ่าผมเลยครับตัวสั่นเลยครับเนี่ยพี่สีขาวครับ ผมบอกเลยครับ
ผมว่าสีแดงกับสีขาวเป็น แต่ถ้าเกิดเอาให้แน่ๆ สีแดงเป็น เพราะว่าดูคนที่โหวตผมก็คือมีอยู่สองคนคือสีขาวกับสีแดง เอาดิ มาดิ
เหมือนกันนะแต่ว่า
สู้สุดอะ
ไอ้คนที่พูดเมื่อกี้เนี่ยอาจจะใส่ร้ายแดงหรือเปล่า ก็ความคิดผมก็สงสัยแดง แต่ยังไม่โหวต ครับ
ก็เองเขาโหวตไอ้ม่วงไอ้นั่นเนี่ยมันก็โหวตตามไปดิ ดี
โหวตตาม
ไม่ม่วงก็ชมพูเนี่ย
โอ้โห
ตะแกรงที่ไหนไม่มีตะแกรงวะ
เออ
นะพี่สีขาว
คือคุณพี่ครับ เออคุณ คือคุณพี่เวล23ได้ยังไงครับเนี่ย
พี่ครับมันมีสแกนนะครับ
เออ
ไปห้องพยาบาล
ผมเล่น ผมเล่นมาก่อนไงผมรู้ว่า
ไปสแกนกันมาแล้วไม่ไปดูว่า
เออพี่ครับ อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยเดี๋ยวผมซื้อดอกไม้กับธูปไปไหว้พี่แล้วพี่เชื่อผมเถอะนะพี่ ผมขอละมันมีสแกนพี่จริงๆพี่
มันไม่มีด่านนี้
เดี๋ยวแป๊บนึง ผมว่าสีขาว
เดี๋ยวเดี๋ยว
แป๊บนึงให้คนสีขาวได้ไหมครับ
พี่ <laughs> ผมไหว้อะพี่เชื่อผมเถอะพี่
เชื่อยังไงอ่ะไม่เชื่อหรอก
โอเคว่าสี
ให้
ใจพี่สีขาวครับ
มันไม่
สีม่วงสีชมพูได้ครับ
ใจเย็นๆครับพี่สีขาวใจเย็นๆก่อนครับ
แล้วถ้านายเด้งสูงกว่านี้นายก็รู้
พี่สีขาวครับใจเย็นๆครับ
ผมก็หายแล้วเลย
เออ พี่บ่าวฟังน้องก่อนนะพี่ ผมถึงผมแรงไม่สูงแต่ผมก็ดูหลายคลิปอยู่นะพี่ ผมก็พอมีความรู้บ้าง
มันไม่มีตะแกรง
มันมีสแกน ก็บอกว่ามีสแกนมีสแกนดิ ไอ้เชี่ยกูเครียดเลยบอกมีสแกนสแกนสแกน กูไปไม่อยู่แล้ว โดนจ้วงไหม ก้าวชิดจ้วงแทง โอ้ยเหี้ยเอ้ย โอ้ยโอ้ยวิ่ง เกิดอะไรขึ้น สีแดง
จำไม่ได้ว่ะ แต่เมื่อกี้นะมากับสี
ต้องจับได้สิพี่พี่ต้องจับได้
เขียวมาก จำไม่ได้ก็คือ
พี่อย่าให้กระต่ายผมมันฟรีพี่
คาหนังคาเขาเลยโดด ท่อ โดดท่อเลยต่อหน้าตาสองคนแต่ผมจำสีไม่ได้
แดงแดงพี่
เชื่อเถอะ แดงก็
แดง แดงกับขาว
อ่ะ แดงแต่น่าจะเป็นแดงไม่แดงก็ขาวก็สองอย่าง
แดงกับขาว
ใช่ว่า เห็นชัดว่า ชมพูมาตา
แดงกับขาว
ใช่ครับ ผมเห็นหลังจากที่แฟลชมันลดลงแล้ว แล้วผมก็วิ่งกลับไปเพราะผมคิดว่ามันต้องมีคนฆ่าแน่ แล้วมันก็มีจริงด้วย แล้ว
ตอนนี้ฆาตกร
คนที่โดดท่อต่อหน้าต่อตาก็คือสีแดงครับ
มีอะไรบ้าง แฟลชแบงค์
แต่นี้ผมพูดตรงๆเลยนะไอ้ม่วงฟังไว้ด้วยไอ้เวร มันไม่มีตะเกนนะ ผมตอนนี้สงสัยสีชมพูอ่ะ
ไม่มีสแกน โอ้ย บอกว่ามีสแกน มีสแกน
ยังไม่จบเลยสเกต
น่าจะสีแดงแต่คนนี้บนสีขาวเพราะขาวโคตรหมั่นไส้อ่ะ ถ้าเกิดสีม่วงยังอยู่อ่ะผมจะแก้แค้นให้นะครับพี่
เออนั่นแหละขอบคุณมาก
ไม่รู้มีใครหมั่นไส้หรือยังแต่กูหมั่นไส้มาก
บอกตรง
ใช่อะไรวะ
คือเอาเลยพี่ เออ มาโทรบอกว่ามีสแกนนี่มีสแกนไม่ใช่ไม่มีสแกน เออจบจบสักที
สีน้ำเงินเงียบมานาน เงียบมานาน
โอ้จบสักที
ให้แต่คือว่าสีขาวออกก็ไม่เป็นไรอะคือหมั่นไส้ บอกว่ามีสแกนมีสแกน
แต่มันทำให้ผมนะ
เห็นไหมผมบอกแล้วว่ามันมีสแกน
ครับ สีส้ม สีม่วงดีกว่า สีม่วงคิดเหมือนกันใช่ไหมสีม่วง
เห็นไหมผมบอกแล้วว่ามีสแกนมีสแกนก็ไม่เชื่อ
โอ้ไม่เชื่อนี่ไม่รู้แล้วไหม
เซ็งเลย